ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนมะละกอนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนเข้ามาชมที่สวนนะครับ ตอนนี้มะละกอของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันสุกแล้วนะครับ แต่ว่าบริเวณผิวตรงนี้ก็จะมีรอยช้ำหน่อยนะครับ เริ่มสุกเหลืองแล้วนะครับ แต่มีบางส่วนเราก็ได้เก็บไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือรอที่จะให้มันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงจะเก็บได้นะครับ เป็นมะละกอที่เคยอัปเดตไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ผลสุกแล้วนะครับ แต่ว่าผิวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ก็สามารถที่จะกินในบางส่วนได้นะครับ ส่วนที่มันช้ำนี้เราก็ไปตัดทิ้ง เราไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับ นี่ก็เก็บภาพให้ทุกคนได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศลมค่อนข้างแรงนะครับ อยู่ในสวนมะละกอนะครับผม ช่วงนี้อากาศที่จะเริ่มมีพายุเข้ามานะครับ ก็ยังไงก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ